สวัสดีจ้าพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนเด้อมากินลาบเต้าหู้ขาวด้วยจ้า ลาบเต้าหู้ขาวก็คือเหมือนลาบไก่แหละจ้าพี่น้อง เต้าหู้ขาวเต้าหู้ขาวคืออหยัง ก็เต้าหู้แผ่นเฮาถั่วเหลืองแหละจ้าพี่น้องแล้วก็มาลาบป่นปลาทูจ้าพี่น้อง อืม ลาบป่นปลาทู อืม แซ่บๆผักก็มี คะน้าลวกแล้วก็กะหล่ำปีลวก กินนำกัน บ่ได้กินไอ้ผักดิบหรอกพี่น้อง เพิ่นว่ากินผักดิบท้องอืด ข้อยก็เลย บ่ได้กินผักดิบ มาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมาถ่ายให้หน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันแซ่บๆจ้ะ กินคือหยังพี่น้องกินคือหยังยายแก้วดิกินคือลาบไก่จ้ะ แก้วใส่พริกหยวกน้ำเด้อพี่น้อง อืมพริกหยวก เอาพริกหยวกไปไปต้ม เอาพริกหยวกไปต้มแล้วก็เอาเต้าหู้ไปต้ม แล้วก็มาตำปนกัน ตำปนกันพี่น้อง จ้ะ ลาบคือลาบอ่ะพี่น้องข้าวคั่วพริกป่น หอมผักชีน้ำมะขาม พริกยุบจะ แปลกอยู่ก็คือเต้าหู้แล้วก็พริกหยวก เอามาลาบปนกัน นี่โอ้โหเห็นไหม อืม เอาตรงนี้ <coughs> เห็นไหมเห็นปลาทูไหม ปลาทูดูทุกวันแหละ ดูดูลาบไก่นี่แหละดูลาบไอ้ ปลาทูก็พอแล้ว กินยังเจ็บไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คันออกไปข้างนอกเที่ยมันก็หมดหลายร้อยหลายบาท ลองผ่าอี หลาน้อยมันไป มันอยากไปเห็นรถไฟ คอยพามันไปแล้วก็ไปถ่ายคลิป หมดไปตั้งสี่ร้อย สี่ร้อยค่อยละกินได้ต้องสี่วันนะ ถ่ายคลิปถ่ายอัน ซื้อของกินของอยากละจ้ะ หมดก็หมดหลายแล้วจะเกี่ยวนะเอ้าออกไปข้างนอกก็ต้องซื้อของกินนะพี่น้อง บ่ซื้อของกินจะไปย่างท้ายท่ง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 จ้ะ อืม เดี๋ยวมื้อหลังข่อยจะไปถ่ายตลาด เจ้าข่อยมาซื้อของกินข่อยไปถ่าย ตามตลาดร้าน ไปยืนถ่ายหน้าเพิ่นบ่ได้เด้ คันเพิ่นบ่ให้ถ่าย ถ่ายแต่ละเที่ยก็ต้องขออนุญาตเพิ่นก่อน ขออนุญาตถ่ายนะคะเนี่ย แต่บ่มีหรอกวะที่ว่าว่าบ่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  บ่มีปฏิเสธหรอกจ้ะมีแต่ว่าถ่ายเลยถ่ายเลย อันก็บอกร้านเพิ่นแน่ บอกช่องข่อยบ่ทันได้เป็นช่องเฮ็ดใหญ่ๆเลยจ้าช่องข่อยยังบ่ทันได้ดัง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายเลย เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆเพิ่นว่า มีแต่เขาบอกว่าอย่างนี้พี่น้องมีแต่บอกบอกกับยายแก้วว่าให้ยายแก้วสู้ๆ เป็นกำลังใจให้เด้องั้นสู้ๆงั้น สู้มาจน ห้าปีแล้วจ้ะ <laughs> สู้มาจนห้าปีแล้ว ยายแก้ว สักมื้อนึง คลิปข่อยก็จะแชร์ ว่อนตื่นขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยล้านวิว เดี๋ยวแก้วจะล้ำ หนึ่งร้อยล้านวิวตื่นขึ้นมาป้า ล้ำเนาะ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 อ้อมหมู่บ้านเลย ล้ำเนาะเนาะเนาะไปบ่ไหวก็จะก็ค่อยเนาะเนาะไป มื้อนี้บ่นี้บ่บ่อ้อมอ้อมหมู่บ้านบ่บ่บ่ได้ มื้ออื่นต่ออีก มื้ออื่นต่ออีกจนกว่ามันจะกว่าจะอ้อมหมู่บ้านครบ จนกว่ามันจะอ้อมรอบหมู่บ้าน วันนี้เอาไปไม่ถึงไปพรุ่งนี้ต่ออีก ขอให้ปังๆเลยเถอะวะ เนาะพี่น้อง ข่อยบ่ขอหยังขอขอหมู่เจ้าแหละ ข่อยสิเวิร์กได้ข่อยสิปังได้กับ แฟนคลับแล้วก็ เอฟ ซี นั่นแหละจะได้ดันให้มันดังมันอิหยัง บ่ดันข่อยก็ดันอีดาก็ได้ มันไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยชุดหลังเนี่ย ตอนนั้นมันลงบ่อยอยู่ตอนหลังนี่ไม่ค่อยได้ลงเลย เดี๋ยวแก้วลงคนเดียวตลอุตลุดเลยตอนนี้ บางทีเขาก็เห็นว่ายายแก้วเฒ่าแล้วมั้ง ต้องเอาคนหนุ่มสาวมาลงวะ เนาะ ผู้เฒ่าบ่ บ่บ่บ่เพิ่นบ่ค่อยกดไลค์กดแชร์ดอก <laughs> แม่นบ่พี่น้องเจ้าว่าแม่นบ่ ผู้เฒ่าอ่ะ อืมอร่อย เหมือนก็เรากินเนื้อไก่ลาบ เหมือนก็เรากินลาบเนื้อไก่ เต้าหู้ขาวอะ อร่อยกว่าเนื้อไก่เลยเนื้อไก่ออกแข็งๆนะ อันนี้นุ่ม อืมแต่ว่ามันมันยังเนาะ ลาบปลาดุกว่ะ จะกินเหมือนลาบปลาดุกว่ะ อืมปลาทูปลาทูก็กินทุกมื้อล่ะ ปลาทูยายแก้วก็กินทุกมื้อ เมื่อวานก็กิน เมื่อวานกินหยังกินกับข้าวปุ้น ลงคลิปบ่หมู่เจ้าก็สงสาร หมู่เจ้าก็ดีเนาะ ไม่เบิ่งคลิปข่อย ห้าคนหกคนสองคนสามคนข่อยก็ดีใจแล้ว วันนี้ดูสองคนวันนี้แต่สามคน เดี๋ยวมันก็เพิ่มเพิ่มขึ้นไปเองอะ บอกตัวเองงั้นน่ะ เจ๊แก้วบอกตัวเองอย่างนั้นนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ตัวเองไม่งั้นตัวเองจะไม่ได้สู้นะ ตัวเองก็ท้อถอยไง จะเลิกทำไง เดี๋ยวจะเลิกทำคลิปแล้วไงโอ้ยเป็นกำลังใจตัวเองว่า ยังมีคนเข้ามาเบิ่งอยู่ไง ข้อยก็เลยมีกำลังใจเฮ็ดต่อ กราบขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะ ก้มแห้งก็บ่ได้จ้ะพี่น้อง ขอเยี่ยง กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายแก้ว อย่าทิ้งอย่าป๋า ดูแล หยังอย่าทิ้งอย่าป๋า ดูแลยายแก้วสักหน่อย <laughs> ยายแก้วแก่แล้ว จงดูแล ให้มีกำลังใจ <laughs> ให้คนแก่ผู้นี้ สมหวังมุ่งมา่ปรารถนา สักหนึ่ง ขึ้นมา หนึ่งล้านหนึ่งแสนล้านวิว <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย